กรอบๆค่ะ อร่อยค่ะ กับข้าวเหนียว อืม นี่ค่ะข้าวเหนียว หยุดไม่ได้แล้ว
ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็ล้างไก่นะคะให้สะอาด แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เอาลงต้มนะคะ พอไก่เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ให้สุกจนเขาแห้งไปเลยนะคะ เอาขึ้นค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เอามาทุบค่ะ ทุบด้วยไม้นะคะ ให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพื่อเราจะได้ฉีกได้ง่ายนะคะตามค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีกเขาเป็นเส้นๆนะคะ แยกออกจากกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมค่ะ เราก็จะเอามาผสมกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็จะมีนะคะเกลือนะคะ มีผงรสดีนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว มีน้ำปลานะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วเราก็จะขยำนะคะ เราจะคลุกเขาให้เข้ากันนะคะ เราจะคลุกเขาเข้าให้เข้ากัน แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะเอาไปตากค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีแดดนะคะ ก็เอาไปตากแดดนะคะ ก็คือว่าตากไว้ทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ ให้น้ำเนี่ยเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีบ้านใครหรืออยู่เมืองไหนไม่มีแดดนะคะ ก็ใช้อบในเตาอบค่ะ อย่างที่ข้าวสวยทำนะคะ ข้าวสวยเอาใส่เตาอบค่ะ ประมาณ ห้าสิบ องศานะคะเพื่อนๆ จนแห้งเลยค่ะ จนน้ำเนี่ยเขาระเหยไปหมดนะคะ หรือว่าไก่เนี่ยดูดเอาน้ำ น้ำเครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมือทอดกันเลยนะคะค่ะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้เนื้อไก่ฝอยของเราเนี่ยกรอบนะคะ ไม่อมน้ำมันนะคะ เราใช้ตากแดดนะคะ หรือว่าอบในเตาอบนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ Thank you for watching. Bye.